ค่ะ อันนี้สมมุติว่าหัวน้อยเขาเด้น่ะ มันออกฮากแล้วเด้ เขาสิทิ้งแม่แล้วเด้
เขาสิทิ้งเนี่ยหมู่น่ะ
นี่เขาก็เอาอันนี้ออกมาแต่เขาเลย
จ้า
ปงฮากแล้วออกมาแต่เขา
หัวใหญ่สิเน่า
จ้า หัวใหญ่ก็สิเน่า อันนี้ก็ได้สิมีหลายหัว
อ๋อ
เนี่ย จังซี่เขาก็ปงฮากออกมาแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็สามารถที่เด็ดออก หยิกออก นี่ หยิกตีนหยิกมือเราออก นี่ อันจังซี่ก็ได้เนี่ยค่ะ
โอ้ย เป็นตาย้าน ได้หยิบตีนหยิบมือแล้ว
นี่ก็ออกแล้วเนี่ยค่ะ ออกหน่อแล้วเนี่ยค่ะ นี่กำลังเป็นหน่อน้อยแล้วค่ะ
จ้า
นี่สามารถที่หั่นได้ค่ะ หั่นได้ หั่นได้เนี่ย
อ๋อ
นี่หั่นจังซี่ก็ได้นะคะ ได้หลายแบบ ที่ว่าเฮาเบิ่งตุ่มเบิ่งตาเรา
จ้า
จ้ะ เอาไปตามนี่แหละค่ะ
ถ้าสมมุติว่าสิเอาไปปลูก หนูซื้อไปหัวแบบนี้ ต้องไปเฮ็ดจั่งใดก่อนสิเอาลงดินจ้า
ต้องหั่นน่ะค่ะ หั่นแบบน้อยๆ ชิ้นน้อยๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่มันกำลังสิออกหน่อแล้วนะคะเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็หั่น เนี่ย นี่เนาะ ออกแล้ว
ตัดท่อน
นี่ อันนี้ก็กำลังเริ่มสิออกใหม่แล้วค่ะเนี่ย นี่ มันก็ออกตามนี่เลยค่ะ
อ๋อ
เขาสิหั่น หั่น หั่น แล้วก็เอาหั่นแบบนี้
สมมุติเนาะค่ะ สมมุติว่าซื้อหัวไปเรียบร้อย
เอา ล้างเลย
จังซี่
หัวนี่ก็
มันยาวน่ะ
นั่นก็ตัดท่อนออกเนี่ยลูก
นี่ก็ตัดท่อนนี่น่ะ
ตัดออก
ตัดท่อน ครับว่าเขาตัดท่อนออกให้มันยังแค่เนี่ย เอาให้มันท่วมเลยน่ะ เนี่ย
อ๋อ เพิ่นก็สิได้หลายชิ้นเนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นตัดออก
คันเฮาบ่เอาสั้นลงแบบนี้ เฮาเอานอนลงสิก็ได้นะ อันนี้มันจะสิโป่งขึ้นนี่เลย อันนี้ฮากก็ออกไปทางนั้นทางนี้
คันเฮาบ่อยากตัด เฮาก็เอาลงจังซี่เลยน่ะ
สีเลิกๆ น่ะ
ลงเลิกๆ เติบ มันค่อยให้มัน หัวมันให้มันลงเลิก
ๆ จ้า
เวลามันเป็นลำ เฮาสิถอนมันสิบ่ขึ้น
อ๋อ
มันสิได้ลำยาว
แค่นี้เอง
เนี่ย มี
ก็ได้ปลูกเที่ยเดียว แล้วบัดนี้ก็แล้วเลยทุกปี
แล้วเลย
ฮอดหน้ามัน
9 ปี 10 ปีก็กินอยู่นี่ ขายอยู่นี่
ฮอดหน้ามัน มันสิเกิดให้เรื่อยๆ
แม่นค่ะ เกิดไป
อ๋อ
อันสามารถที่ได้เป็น 10 หัวพุ้นเด้อ
เสียนอนกิน
ได้เป็น 10 หัวพุ้นเด้อน่ะล่ะ
แม่นค่ะ
ได้เป็น 10 หัวเด้อน่ะ เอาหัว